พี่ไอซ์สวัสดีครับ พี่ไอซ์ครับ ผมขออนุญาตนิดนึงโหมางานมอเตอร์โชว์ด้วย พี่ไอซ์ครับ สอบถามนิดนึงว่า วันนี้พี่ไอซ์รู้สึกยังไงกับผู้ชายที่ขับ Jeep ครับ
ไอ้ว่ามันเท่มากเลยนะ มันรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันเป็นออฟโรดที่มันดูเป็นแบบตัวจริงอะเท่ๆ แล้วก็เป็นสายลุยจริง ๆ แล้วก็มีรอยสักหน่อยก็ไม่ติด แล้วก็เป็นคน activity เสาร์อาทิตย์ไปออฟโรดไปแบบว่าเดินป่าเดินเขาลากเรือ
ลากเรืออารมณ์นี้
เล่นกิจกรรมมีแบบว่ามี character อะ สำหรับเรา
โห
มันแน่นอนจริงๆ คือสัญชาติอเมริกันจัดแล้วไอ้ว่าตอนนี้คือมันไม่ต้องไปแต่งอะไรมากเลย คือมันมาแบบหล่อมากคือ เป็นผู้ชายที่แบบมีหนวดมีเครานิดๆ แล้วก็มาแบบเท่ๆเซอร์ๆแต่แบบ ฉันหล่ออะเออ คือเข้าใจป่ะแบบ คือผู้ชายที่แบบพร้อมลุยแต่แบบ เขาดูตัวหอมอะไม่รู้จะพูดยังไงอะเออใช่ไหมมันคือแบบคนลุยแต่ตัวหอมอะมันดูแบบ
ได้ฮะ โอ้โห
เท่นะชอบไปว่าสำหรับคนที่ขับ Jeep ก็คือ character ชัดแล้วตอนนี้ไอ้ว่า Jeep แบบเป็นรถที่หล่อมากๆคันหนึ่งเลยในสายตาไอ
โอ้ต้องขอบคุณพี่ไอซ์มากนะครับเรียกได้ว่าพี่ไอซ์เดินมา
ค่ะ
glow และ flow มา แล้วก็คิดว่าวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือต้องว้าวที่สุดในสำหรับ TNP Jeep Specialist
ค่ะ
ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับติดตามนี่คือต้องบอกแล้วว่าสุภาพสตรีที่chic
ขอบคุณค่ะ
chic cool cool เรื่องราวของแฟชั่นและ run และมัน แล้ววันนี้เธอคงจะไปเซิร์ฟสเก็ตนะครับ เดี๋ยวเราเกาะติดชีวิตกับเธอนะครับ ขอบคุณพี่ไอซ์ครับ